สามศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามศูนย์แปดหนึ่งตัวนี้คืองานขนมชั้นคุณพี่นะคะเป็นงาน cross body ขนมชั้นค่ะฐานกระเป๋าค่ะสำหรับตัวนี้ฐานอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งค่ะ ความสูงค่ะ แปดจุดสอง ค่ะแล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่สี่นิ้วเต็มค่ะสายสะพายเป็นงานสายคู่ตัวนะคะอะไหล่ของเขาจะเป็นสีทองปัดปรับสั้นยาวได้แบบอิสระนะคะปรับแบบตัวเลื่อนแล้วก็คุณพี่หนังของเขาตัวนี้คืองานหนังชามัวธรรมชาติค่ะ นะคะปึ๊บ ปึ๊บผ้าซับในค่ะจะเป็นงานผ้าทอลายแบรนด์นะคะมี pocket ให้มีถุงซิปและมีซิปพนังหลังตัวนี้คือผ้าซับในอย่างสวยแล้วก็เป็นผ้าซาตินเนื้อกึ่งเงากึ่งด้าน สามสีพร้อมส่งค่ะคุณพี่สีที่กัญญาสะพายอยู่นะคะคือสีดำค่ะสีที่กัญญาใช้ present เมื่อสักครู่คือสีน้ำตาลนะคะแล้วก็สีสุดท้ายค่ะ โอ้สีแทนขออภัยและสีสุดท้ายคือสีน้ำตาล